งัวจอยบ่มีคนถามเลยงัวจอยมันจะเป็นพวกนี่นี่พ่องัวงามนะพี่ เจองัวงามแล้วคุยโถดแล้วไอ้เด้อ มา ของอ้ายบ่ตัวนี้แม่นบ่ มาเจอแม่ลูกลูกแม่ลูกเป็นสีเม็ดข้าวเปลือกครับ ลูกนี่งามพี่น้องครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อลูกนี่ขาตรงนิ่งลูกสามหนึ่งเด้อเบิ่งง่ายๆเลย ว่าตัวนี้ยื่นกับแม่ว่ามันนั่นเลขสิบเอ็ดว่าเด้อ แม่มันจะเป็นวัวไทยกลางเด้อพี่น้องเด้อ วัวไทยกลางสีเม็ด สี สีนี่คือว่าสีสีจำปา สีข้าวเปลือกนะพี่น้องครับ ไทยกลางเด้องัวไทยมันสิเลี้ยงลูกดีแต่เครื่องเครื่องอมเด้อ ลูกมันเครื่องจังหวัด ลูกก็ได้แม่มาคือกันลูกกับเครื่องอมน้อยหน่อยนึงครับพี่น้องครับบ่เป็นหยัง เห็นว่าแม่มันออกลูกอุกแรงนะห้องเท่าไรอ้าย พ่อ
เงินเก้าพัน
สิบเก้าครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ลูกประมาณหกเจ็ดเดือนกว่าๆลูกหกเจ็ดเดือนกว่าๆครับ ลูกปะมักลูกว่าตัวนี้สิบเก้าครับ มีเบอร์บ่ขอเบอร์หน่อยไหม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามแปดหก
สามแปดหก
ห้าหนึ่ง ไม่ไม่ครับเก้าห้าหนึ่งห้าเก้าห้า
ทำไมชวนไหมเลย ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งสามแปดหกห้าเก้าหนึ่งห้าเอาเบอร์เบอร์มือหลังพี่น้องครับหมื่นเก้าพี่น้องต่อกันเอาเด้อครับงัวอยู่ไสครับนี่
บ้านพ้นทองครับ
ฮะ
บ้านพ้นทอง
คนทองอุดมพรเฮา อ๋อพี่น้องครับ เดี๋ยวสิลงต้องคลิปคลิปสั้นให้คลิปเดียวให้มันมันไวนะ สวัสดีพี่น้องครับตลาดส้มป่อยวันจันทร์ที่สามพยสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดครับ มื้อนี้งัวบ่หลายเด้อพี่น้องประมาณห้าร้อยหกร้อยกว่าโต เท่าไหร่เลยเฮ้ยขายไปตัวนี้เฮ้ย เรียบร้อย สองตัวโอ้ มันมันอยู่ ทายงัวหมู่บ้านกับงัวตัวนี้มันคนละเรื่องกันเลยเนาะ <laughs> เอาเนี่ยลูกมันพี่น้องงูลูกตัวหมู่บ้านเด้อพี่น้องตลาดงัว cattle ไอ้ซิ cattle show หมู่บ้านครับผม อ่ะ งัวพ่อใหญ่ผ้า ตาพ่อใหญ่เสาอม แม่ลูกลูกแม่ตัวนั้น ตัวนั้นบอกคือคนเมาเหล้าเนาะ
เออเมาเราเราด่ากัน
เนี่ย ตั้งแต่ได้คนบักเบิ่งหน้าหนูเด้อนั่นนั่น ใส่พ่อใหญ่ผ้า พ่อใหญ่ผ้าไอ้งัวเจ้าอยู่ไส งัวพ่อใหญ่เสาอมเด้อ
งัวพ่อใหญ่ไปบ่มีงามาสิ เออ
โอ้ยเอาถึงงัว
งัวเป็นโรค
บ่ <laughs> อย่าว่าที่ละงัวที่ของเรา แม่ลูกลูก ขอบคุณหลายได้พี่น้องเมื่อวานโชคดีไปไล่สดอยู่ไอ้ตลาดโชคโชคงัวอยู่ศรีสะเกษกับคนได้รับการสนใจอย่างหลายพี่น้องครับผมนานๆไปเทื่อหนึ่งปีละปีละครั้ง งัวตัวละเป็นหลายหมื่นเมื่อวานเขาประมูลงัวตัวหนึ่งได้เก้าหมื่นสามนะ บักบังอยู่ข้องสิบแปดอยู่หลักกระบังมันซื้อไปนะ งัวตัวนั้นเบ้า ตัวนี้หลายไปไหน โคมนี่
ตัวนี้ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้า
แม่ลูก
เออลูกแรก
ลูกแรกแม่ลูก
ตัวนี้สองหมื่นสามร้อย
ตัวนี้สองหมื่นสามร้อย ลูกแม่ครับ เอ้าติดขาเลยพ่อไง สองหมื่นสามร้อยตัวนี้ครับ ติดขาติดขาเอ้าสิลมสิลมเนี่ยนะ เอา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  เฮ้ยนางนี่ ลูกประมาณ สองหมื่นสามร้อยครับ ตัวนี้หมื่นตัวเดียววะลืมแต่
หมื่นเจ็ด
เอาเบอร์มาใส่แล้ว เบอร์มาใส่ก่อน
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสองหกแปด
แปดสองหกแปด
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด เอาควายไปขายเด้อมืออื่นยโสมีควายบ่
บ่ขายกล้วยขาย ก็มือนั่นขายกล้วยสี่ตัว
ได้บ่ เอาควายไปจะหาไปมืออื่น
มืออื่นบ่มีมีแต่งัวเลย
โอ้ย
เหลืออยู่สิบตัวอยู่เฮียน
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ทั้งตัวเมีย
อืมเราจะแต่งสันเอา
ไล่เบิ่งให้เขาเบิ่งเขาเขาว่าเขาเบิ่งเห็นห้อยผ้า
เออมันถือเห็ดเลยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขายเห็ด
เขาเบิ่งว่าแต่เด้อ
แม่นบ่ เอาเอา โอ้เพิ่นต่ออยู่เนาะตะแกต่ออยู่ มามานี่นี่นี่ มาคนที่เพิ่นบ่ต่ออยู่นี่คันเพิ่นต่อเพิ่นสิบ่ไปวนนี่พี่น้องครับ อ่า ให้จังไดว่าอู้ยตัวนี้ยาวแฮง ยืด ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวนี้เจ็ดเดือนกว่าๆของ พ่อใหญ่ตายเด้อ พอพอหอยตายเพิ่นเพิ่นตอนอยู่ เออจับเบิ่งจับเบิ่งจับเบิ่งพอจับเบิ่ง พอ งามในตัวนี้ตัวเบิ่งเด้อล่ะ น้ำรางมันบ่ขาดเล่นบ่ยาวปงลงเลยนี่งัวงามเกิน ของดีเลย
ราคาที่มันหลายโพด
หวยต่อเอาขันต่อเอาคนห้องเท่าไหร่เพิ่นหลายน่ะ เพิ่นว่าเท่าไหร่ ฮะ เพียงเพียงบ่เอาก็ต่อหน่อยนึงสิลดให้อยู่เอาตัวนี้เพียงพี่น้อง อีหยังแล้ววะตัวนี้ ตัวนี้สิบ ไปค่อยๆไปพี่น้องแกะแกะเอาทีละทีละโตทีละโต เพียงเพียงเพียงตัวนี้ ขึ้นต่ออยู่ขันต่อผมสิบ่วน
ได้ไปตั้งไปโอ้ยบ่ไกลเจ้า
ผู้กินเหล้าเอ้ยผู้กินเบียร์ก็เถียงดังกันเนาะเอามาตัวนี้แล้วออกไปแล้วเว้ยเท่าไหร่เราลูกพี่เท่าไหร่ตัวนี้แม่เง่าเอาเท่าเอาเท่าไหร่หมื่นหกบ่เง่าบรรทุกรถไฟเนาะมันสองตัวหรือตัวเดียวโอ้ตัวเนาะแม่เนาะหมื่นหกอ่างวดราคาหมื่นหกซ้ำนี่พี่น้องครับแม่สาวเด้อพี่น้องครับเนาะสูงเมตรสี่สิบห้ากว่าแม่สาวหมื่นหกโอ้ยยังนี่ <laughs> โอ้ยไปยังไปยังไงนั่นล่ะแดงเลยมันแดงจริงคือพี่น้องครับถือถือแดดแดงแห้งตัวนี้เอาหมื่นหกมันได้จักเดือนหรอพอเอ้ย
ว่าที่สองปีแล้วครับ
สองปีบ่
แถวคู่ล่ะ
แถวคู่เนาะสองปีกว่าเดี๋ยวก็มันได้แก่เนาะไก่สมได้ละมั้งนี่วะความสมที่มันขึ้นละมั้งนี่หมื่นหกกับมองขายกับหมื่นห้าขายอยู่นัวขายเลยมับเลยน้องกำมับเลยน้อง <laughs> มาเรียกมาใส่ทีนี้มาสิลงให้มา
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
สามหกเจ็ดสี่
สามหกเจ็ดสี่หมื่นหกมองขายเอาเงินหมื่นห้าเอาเงินมับเลยพี่น้องมองห้องห้องซื้อรถตัวนั้นเออพี่น้องคลิปคลิปโชว์ง่วนี่ผมลงมาทั้งหมดเด้ผมถ่ายไปหลายหลายพี่น้องผมจะเอาไปทอยลงทอยลงนะเออผมก็ได้ เอฟ ซี ใหม่มาจากต่างประเทศหลายพี่น้องเมื่อวานนั้นถ่ายอย่างไรคนเมืองเป็นแสนเมื่อวานนั้นสองมือมือละห้าหมื่นกว่าวิวก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในการไปถ่ายทอดเมื่อวานครับผมเท่าไหร่
พันห้าหมื่นพันห้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทสิบเอ็ดสิบห้าร้อยเอาเดี๋ยวท่านก่อนสาวน้อยๆครับมาไปไปถ่ายมาเมื่อวานต้องหัวง่วงงามเป็นแนวนี้เด้อขามันจะเป็นแนวนี้โบดนี่นะโบดแต่ของเขาเมื่อวานมันอ้วนกว่านี้ได้เนาะ
บ่ฮู้เลยเมื่อวาน
ผมบ่ได้เบิ่งถ่ายทอดสดเมื่อวานว่ะง่วงเขาน้อยสิเมื่อวานมันมีง่วงตัวน้อยตัวนึงเขาประมูลกันแหมเก้าหมื่นสามเป็นลูกเลือดร้อยแหมแต่ว่ามันใหญ่กว่านี้มันต้องมุ่นแข็งกันเลยในหน้าหน้าหน้าเพจไหมตัวนี้สิบเอ็ดร้อยครับเอ้ยสิบห้าร้อยเป็นยังไงคุณ
โอ้ย
เมาเราเมาเราต่อง่วงกันมาถึงมันนักมวยเว้ยสิบเอ็ดร้อย <coughs> ไม่น่าจะเดือนละ
เก้าเดือน
ประมาณเก้าเดือนเนาะอยู่ในเกียร์นี่แหละเอาสาวน้อยๆครับงัวน้อยเด้อพี่น้องครับอายุเก้าเดือนกว่าเก้าเดือนกับเก้าเดือนเอาเอาเบอร์มาใส่สิบเอ็ดร้อยไอ้สิบห้าร้อย
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่หกแปด
สี่หกแปด
ห้าศูนย์เก้าศูนย์
ห้าศูนย์เก้าศูนย์เท่านั้นต่ออย่างนี้เลยไว้ของพ่อใหญ่ตายนะเพิ่นห้องเพิ่นห้องเพียงนะมึงวะหาเราก่อนนะสิว่าบ่ว่ามันไหนจะได้ให้เท่าไหร่ละพอเขาต่อเท่าไหร่เมื่อกี้เขาต่อให้น้อยพุ่นเนาะเอาตัวนี้สิบสิบจริงเด้อพี่น้องเด้อตัวตัวใหญ่ไรปานไหนพ่อตัวใหญ่ไรปานไหน
ตัวใหญ่น่ะมัน
สิบสามสามสามพันห้าร้อยเด้อครับผมหมื่นสามพันห้าร้อยกับกับกับหมื่นเพียง เอาตัวใหญ่กันอยู่เด้อครับ งวดสาวแต่ว่าตอนเอาคอมเมนต์ตอนไลน์เราก็บ่ขายให้ได้พี่น้องครับ <laughs> ตอนไลน์แล้วขายบ่ได้ หมื่นสามพันห้าร้อยแต่มันจะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึง ยั่วเขาเขาบ่ใส่หญ้ามากสิเป็นแนวนี้แหละมันจากจอย งัวพอตายเด้อพี่น้องครับ
เป็นตัวเลี้ยง
จะเลี้ยง เอาไปใส่หญ้าเนาะ ตัวนี้ก็ได้ได้แก่แล้วน้องสองตัวมาเบอร์มาใส่ก่อนเร็ว ศูนย์ ศูนย์เท่าไรลืมเลย
ไหนบ่เดี๋ยว
เบอร์เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดเอาไปทวนเอาพี่น้องครับ สิบ หมื่นสามพันร้อยกับหมื่นกับหมื่นเพียงตอนเอา สมปล่อยน้อยราศีสไลด์ ง้อปลาไหลพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวจะออกเพจเฮ็ดงานประจำแล้วประเทศนี้ วันจันทร์ต้องเขา เขาไปสำนักงานก่อน อาทิตย์ละช่อง นี่ตัวจอยๆวะ งัวมีแต่ตัวจอยๆวะมัน ตัวอ้วนบ่พอครับ เขาก็เลี้ยงงัวมันจอยครับถึง แต่ละเตย เลี้ยงตัวเตยมานี่ตัวนี้ งัวมาเตย มีแต่งัวโค้งพี่น้องครับ บ่อยมันหายอะไรไปเนี่ยวะ <laughs> เนี่ยไปใส่มีแต่งัวจอยไว้ <laughs> เบิ่งตัวนี้วะน่ะ ไปขายอะไรยัง ไปขายอะไรบ่
ขายแล้ว
ตัวไหนขายอะไรไปไหน
ขาเบาๆนี่
ต้นไม้ลูกอยู่บ่
แม่นแม่น
ไว้ใส่มาเบิ่งเนี่ยใส่เบิ่งราคามันเนี่ย
หมื่นพันบ่ได้ว่าขายหลายดอก
สองตัว
แม่นแม่นแม่น
โอ้พอไปเลี้ยงอยู่ลูกประมาณสองอาทิตย์ ลูกอาทิตย์ก็สองอาทิตย์ก็กลัวหมื่นพันขายไปแล้ว หมื่นพันลูก
หมื่นสิบห้าร้อยห้าร้อยแล้วก็ขายหมื่นเออสิบห้าร้อยแล้วก็ขายแม่มันอ้างดีตัวโล
หมื่นพัน ลูกสองอาทิตย์ก็กลัวได้อยู่ประมาณเดือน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 แล้วเนาะ
เฮ้ยบอกไปทั่วทีบหลายเออ
เดือนแล้วเนาะโอ้งวดไทยไม่งวดไทย
แม่นแม่น
ป้าลูกลูกบักลูกบักสามหนึ่งเด้อรุดมันอย่างไรมึงหน้าตามันหูเลย
แม่นแม่น
ไปถ่ายง่วงว่านไหมตลาดเขาโชว์ง่วงว่านเห็นบ่ผมไลฟ์สดอยู่น่ะ
ไปตลาด
ไลฟ์สดอยู่ศรีสะเกษเด้
โอ้นั่น
เออคนเบิ่งหลายๆว่านไหม ได้ได้ เอฟ ซี ทั้งหลายเลยว่านผมไลฟ์สดอย่างเดียวสองหมื่นเต็มๆเลย
เอาตามนี่ก็บ่ละตัว
พอแล้วบ่ต้องไปใส่
แม่น
ให้มันคนติดตามเพิ่มขึ้นมาเฮาก็ดีใจแล้ว มันมีมีแต่งัวจ่อยๆวะ เดี๋ยวไปเบิ่งงัวตัวนี้ไหมสีแดง พ่อทายงัว ไงล่ะบอย เป็นไงบ้าง
ยอมแล้วครับ
ยอมแล้วใช่ไหม
ยอมแล้วเพชรเพชรบุรียอมแล้ว ได้ตัวเดียว
ต้องมีไม่วัวมันผอมๆทั้งนั้นเนาะ ผอมมากเลยพี่น้องดูมันหมดหรือยังไม่รู้เนี่ย เนอะ ผมว่ามันหมดแล้วมั้ง
ยอมเพชรบุรียอมแล้ว
ผมผมไปดูเขาไปดูงานเมื่อวานที่เห็นไหมที่ผมไลฟ์สดลงน่ะ มีแต่ตัวแบบสวยๆเห็นแล้วอิจฉาเขาเนาะเขาเลี้ยงยังไงเขาเลี้ยงกันแบบ มีตัวหนึ่งชอบตัวนั้นตัวที่เขาประมูลได้เก้าเก้าหมื่นสามน่ะเขาประมูลอบังอยู่ที่คลองสิบแปดบางน้ำเปรี้ยว มันมันชู้สู้ทีละสามพันสี่พันไปตกที่เก้าเก้าหมื่นสามพันบาทมันขายเขาขายเลย เจ้าของเจ้าของจัดงานขายเลย โอ้โหตัวนั้นสวยนะ และอีกตัวหนึ่งบี บีมาสเตอร์ประเทศลาวประมูลได้แสนสอง โอ้ยมันสู้กันไหม ผมไปนั่งดูเขาเขาประมูลในงานอุ้ย เถ้าแก่ไอ้ห่างจากข้างไอ้เพชรบุรีเพิ่นว่ามันมีโต๊ะผอมๆมันไป <laughs> แต่สีเราก็บ่เอาเด้เพราะว่ามันมันใหญ่เกินนะว่าเราต้องการชุ ตั้งแต่ราคาหมื่น ไม่เกินหมื่นสองนะอย่างนี้มันเกินหมื่นสองไปบ่ได้เห็นว่า ไปที่นู่นแล้วมันมัน มันมันไม่ได้ราคาเขาบอกเขาจะได้งัวราคาหมื่นสอง เสียบอยเสียบอย เพชรบุรี
ครับงัวเคยอ้วนเคยเห็นงัวงัวน้ำบาด
เอา เอาเบิ่งเบิ่งงัวอ้วนแล้วไปที่นั่นเพราะลูกมันงามพี่น้องนี่แม่มันนี่
อันนี้เคยอ้วน
นี่แม่มันเนาะ
ครับแม่สาวไอ้แม่ลูกแรกครับ กำลังเป็นสัตว์นำ
เอาแม่มันใจลูกงามอยู่พี่น้องครับ
แม่นครับแม่ <laughs>
อ่าต้องเบิ่งแบบนี้เด้ ถึงมันจอยแต่ว่ามันใจลูกสวยครับ ผมว่าพี่พี่ไปไลฟ์สดจะเห็นบ่ ไลฟ์สดทาง YouTube เป็นบ่
ครับผม
หมู่ประกวดงัวสองมือเต็มๆแหม
โอ้
คนเบิ่งเป็นแสนเลยนะ มันนำส่งแหม YouTube มันนำส่ง มันมีพวก ยุโรปมาเบิ่งหลายตะวันออกกลางมาหลายมันนำส่งมันโอ้คนมันมานำส่งมุสลิมเด้ <laughs> มันนำส่งให้พวกพวกที่เบิ่งมันงัวนะ
คือสิแม่น
อิสลามนะ มันน่า
มุสลิมมันหมดเดือนละบ่ดอ
มันมันน่าแปลกๆแหม มันมีพวกเขามาเบิ่งเป็นฝรั่งเป็น เป็นตะวันออกกลางหลายเออเมื่อวานผมเลยได้ เอฟ ซี หลายพี่น้องครับ
ว่าเบิ่งแนวทางก็บ่แม่นนะ
มันเป็นงัวประกวดเขาน่ะ โคตรมีหลายไปได้เลยเฮ้ยลูกแม่แม่ลูก
เศร้าหาครับ
เศร้าห้าสองหมื่นห้าพันบาท
ห้องเศร้าหาแม่ลูกแรก
แต่แม่ขาดน้ำเลี้ยงเด้อจอยหน่อยหนึ่งแต่ว่าแม่มันขึ้นเลยเพิ่นว่าเป็นสัตว์แล้ว
มันให้นมลูกมันนำแหละครับมันมันส่งลูกมันดี
โอ้มันยังลอย
มันให้นมลูกนำแล้วก็มันกำลังเป็นสัตว์นำครับจง
ลอยกินนมแม่มันอยู่เนาะ ลอยกินนมแม่มันอยู่ลูกเนี่ยประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วมั้ง
แม่นครับแปดเดือนตัวนี้
แปดเดือนอ่ะ
ลูก แต่ลูกลูกหลอดอยู่ดอกคือเบิ่งเขาบ่ฮู้จักดอกว่าของไผไอ้ลูกไผ
น่าจะพอดันพ่อน่าจะโค้มโตมาแล้วพ่อน่าจะเป็นตัวใหญ่เนาะ
เชื่องเชื่องกับเมียลูก
เมตรสี่สิบกว่าๆจับได้ใบได้ครับ
เบิดทุกแนว
ลูกก็สวย
ได้ไฟได้เบิดทุกสมองครับ
โค้งดีพี่น้องครับต่อกันเอา ต่อกันเอาพี่น้องครับ
อุ้ยลูกเกินเมียหลายครับ
ลูกตัวใดวะเนี่ยวะ ลูกตัวที่สองเด้อนี่แม่นบ่วะ
เรียกครับ
ลูกแรกบ่
ครับ
เขามันแตกเนาะเออลูกเขาเอาลูกแรกลูกแรก สอเศร้าหาห้องไว้ได้แห่ต่อกันซื้อมาเรียกมาใส่เร็วเบอร์มา
ไอ้ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สอง
เก้าห้าเจ็ดเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดเจ็ด
ครับผมโพศรีสุวรรณ
โพศรีสุวรรณคงเข้าประกวด โทรเอาพี่น้องถ้ามันจะได้ต่อเนาะ
ตัวนี้ไปเขาในจังหน่อย
สองหมื่นห้าพันบาทครับ ทีมงานจากโพศรีสุวรรณแม่ลูกลูกแม่ลูกแม่ขึ้นแล้วครับ ลูกตัวแรกของเราแม่ขายน้ำเลี้ยงสองหมื่นห้าเด้อแต่ลูกงามซื้อเอาลูกไว้พี่น้องครับเก็บเอาไว้ ไว้แต่ว่ากันก็ต่อได้อยู่ดอกโพศรีสุวรรณส่งเข้าประกวดเบอร์อีกรอบนึงแล้วเบอร์อีกรอบนึงแล้ว
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สอง
เก้าห้าเจ็ดเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดเจ็ด ต่อพี่น้องครับ อันนี้ลงเฟซบุ๊กเดียวมันไป
แมนอยู่คนมาเบิ่งยังสั่น
สั้นๆแต่ว่าตัวนี้เขาต้องเอาไปตัดต่อ
แมนอีหลีคนคนไทยมาอ่านหนังสือเนาะเบิ่งคลิปสั้นคลิปเดียวมันเข้าใจเลยเข้าใจไง
ขอแต่ให้มีมีเบอร์โทรติดต่อแค่นั้นนะ
แมนครับ
แล้วถ้าใครอยากดูคลิปยาวเข้าไปดูในช่อง YouTube ถ้าสิบองสีได้ไปดูยาวรายละเอียดยาวยาวท้ายสองคลิป ห่วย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 เป็นยังไงนั่นห่วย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  โอ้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 เป็นยังไงนั่นเสือกดุดไว้
อยากเมาอยากเมา
โอ้ยักเมาไปนั่นนี่บ่เอาเอา เอายักเมายักเมาปึ๊บเรียบร้อยครับเอาวิธียักเมาเด้อ ตัวใดเท่าไรไรอะไรนี่ จักพัน ห้าพันห้า เอายักเมายักเมา ยักเมายักเมา งัวอ้วนนี่งัวมันเป็นตัวนี้เห็นบ่ เห็นบ่ งัวมันนี่นี่นี่ <laughs> งัวมันเกี่ยงเก้าเลยบ่มีลูก <laughs> ตอนนั้นตอนนั้นมีลูกมาแล้วมันดูดนม <laughs> ตอนนี้ดูดนมมาแล้วเออนมนมสันนมน้อย งัวเนื้อครับ บังมันต่ออยู่นะบังบังต่อยบัง หาพัน
เอาออก ยังเอาออก เอาออก
หาพันนะตัวนี้เนี่ย
นี่แก
โอ้ย มีแม่ลูก เอาเอาแล้วนี่ นั่นรุดแล้วมึงโอ้รุด โอ้ยบ่ได้ถอนบ่มันคือบ่มีแห้งยงยัวตอนนั้นเอาเอา โอ้ยบ่ได้เดี๋ยวมันถ่ายออกอากาศบ่ได้ว่าลืมไป มันเร่งตัวนี้เร่งอะ เรียบร้อยมีการขาย เรียบร้อยตัวนี้ครับเท่าไหร่สอง
หมื่น
หมื่นเท่าไหร่
หมื่นสองพัน
เอ๊ะเกือบถือผมว่าสองรักสองถือเล่นวะผมว่าสองเท่าไหร่สอง <laughs> หมื่นสองพัน ป้าดพี่น้องครับ สองตัวหมื่นสองพันขายไปเรียบร้อยครับ
ตัวเดียวเลย
เอาตัวเดียวบ่
ตัวเดียวเลยตัว
โอ้ขายลูกมันหมื่นสองเอาเอ้ยพี่น้องเอ้ย ยังสองคนเอางูหน่อยตัวหนึ่งมาลงเลย ตัวนี้ขายเลยพี่น้องหมื่นสองเด้อบ่แม่น จะได้เอาเอางัวตัวเดียวบ่ลงสองคนน่ะ พุ่น เรียบร้อยเอาพอได้ถอนมั่งน่ะมือสั่นอยู่นั่น ขายแล้วตัวนี้ครับ อันนี้งัวอ้วน วัวอ้วน มือเป็นหยังล่ะพ่อพ่อนั่น โดนหยัง
เชือกที
โอ้
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เขาให้อะไรปานไหนบังให้อะไรปานไหนบังให้อะไรปานไหน ว่าแต่ไหนวะห้องเท่าใด ฮะ บ่ได้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่
แกสองหมื่นห้า
สาวห้า ลดลงมาได้อยู่ต่อบังต่อ สองหมื่นห้า ตัวเดียวหรือสองตัววะ บังเพิ่นมา
แต่มันบ่แลหนีง่วย
ใครบอกพวกนี้คันว่ามีเวียดก็มีบังมาซื้อเด้ <laughs> เขาสิย่างย่างย่างหางัวอ้วนเด้ โอ้ตัวนี้งามเว้ยงัวจอยบ่มีคนถามเลยงัวจอยมันสิเป็นพวกนี่นี่พ่องัวงามนะประเทศนี้ เจองัวงามแล้วอุ้ยโทษเด้ออ้ายเด้อ มา ของอ้ายบ่ตัวนี้แม่นบ่ มาเจอแม่ลูกลูกแม่ลูกเป็นสีเม็ดข้าวเปลือกครับ ลูกนี่งามพี่น้องครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อลูกนี่ขาตรงนิ่งลูกสามหนึ่งเด้อเบิ่งง่ายๆเลย ว้าตัวนี้ยื่นกับแม่ว่ามันนั่นเลขสิบเอ็ดว่าเด้อ แม่มันจะเป็นวัวไทยกลางเด้อพี่น้องเด้อ วัวไทยกลางสีเม็ด สี สีนี่คือว่าสีสีจำปา สีข้าวเปลือกน่ะพี่น้องครับ ไทยกลางเด้องัวไทยมันสิเลี้ยงลูกดีแต่เครื่องเครื่องอมเด้อ ลูกมันเครื่องจังวะ ลูกก็ได้แม่มาคือกันลูกกับเครื่องอมน้อยหน่อยหนึงครับพี่น้องครับบ่เป็นหยัง เห็นว่าแม่มันออกลูกอุกแรงนะห้องเท่าไหร่อ้าย พ่อ
เงินเก้า
สิบเก้าครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ลูกประมาณหกเจ็ดเดือนกว่าๆลูกหกเจ็ดเดือนกว่าๆครับ ลูกปะมักลูกว่าตัวนี้สิบเก้าครับ มีเบอร์บ่ขอเบอร์หน่อยไหม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามแปดหก
สามแปดหก
ห้าหนึ่ง ไม่ไม่ครับเก้าห้าหนึ่งห้าเก้าห้า
เอาใหม่ทวนใหม่เลย ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งสามแปดหกห้าเก้าหนึ่งห้าเอาเบอร์เบอร์มือหลังของพี่น้องครับหมื่นเก้าพี่น้องต่อกันเอาเด้อครับง้ออยู่ไสครับนี่
บ้านพ้นท่องครับ
ฮะ
บ้านพ้นท่อง
พนทองอุดมพรเฮา เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวสิลงทั้งคลิปคลิปสั้นให้คลิปเดียวให้มันมันไวนะ อิหยังเนี่ยครับ
สาม
เอามามาถ่ายมาเนี่ย อุ้ยคือคืออยู่คืออยู่มามาอย่าเฝ้าอย่างนี้
แม่ลูก
มามาคลิปต่อไปพี่น้องคลิปสุดท้ายแล้วที่นี่สุดท้ายอีกคลิปหนึ่งเราจะกลับกลับกันแล้วที่นี่เออสิไปเฮ็ดงานก่อน
สามหมื่นสองแม่ลูกต่อได้
โอ้ห้องราคาคักแท้ ต่อห้องต่อเนาะ
ห้องต่อได้ต่อได้
สามสิบสอง ต่อก็ต่อหลายแล้วเนาะคันต่อก็ต่อหลายเนาะเม็ดเม็ดห้าสิบกว่าซ้ำข้างผม แม่นี่ให้เม็ดห้าสิบได้อยู่เนาะสูงบักใหญ่พี่น้องเดี๋ยวชอบอย่างนี้ ลูกแรกลูกสองของเรานี่นี่ ลูกแรก สามสาม <laughs> แต่ว่าลูกนี่ถ้าถ้าแป้งอุ้ยแม่มันขึ้นเลยได้นี่ลูกมันคมคมแม่มันแล้วนี่ ลูกสามสิบสองห้องไว้ต่อ ลูกบอกแม่บอกอย่างดีเลยพี่น้องเครื่อง เอา แม่มันสิขึ้นเลยได้น่ะเบิ่งซะละเครื่องมันจิ้มจิ้มนาๆมันแยกให้เบิ่งเลยว่าน่ะมึงอย่าแหวกที่ล่ะถ่ายออกกล้องบ่ได้ <laughs> ถ้าเห็นเครื่องบ่ได้เดี๋ยวสิติดเหลืองอีก สามสิบสองห้องไว้ ยางไปข้างหน้าเอาเบอร์มาใส่มาเบอร์เบอร์เบอร์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
เก้าเก้า
เก้าเก้า
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งสามสิบสอง สามหลอดขายบ่ ขาย บ่เหลือ บ่ได้โทรมากันเนาะเอาไปส่งพร้อมเนาะสามหลอดขาย ลูกมันงามพี่น้องครับแต่ว่าลูกมันทาแป้งเยอะพี่น้องเฮ็ดหน้าบ่เฮ็ดสีบ่แล้วนะ จังได๋จะไปออกหน้าผากซั่นว่าบ่ออกในนั่นท้องมันยังไงเขา นั่นกูว่าแล้วอันบ่ลูกแม่มันขึ้นแล้วพี่น้องครับลูกมันโค้งเรียนน่ะ สามหลอดเราก็ขายแล้ววะ หมด งัว พ่อใหญ่มีตัวนี้แปดพันงัวโค้งตัวนี้ ตัวนี้หมื่นเก้าผมทายเลยพี่น้องครับหมื่นเก้าเด้อไปไปไปเบิ่งเทียบก่อนหน้าก่อนหน้านี้หมื่นเก้า คันบ่อนขายเลยก็ประมาณหมื่น หมื่นหมื่นห้าขึ้นมาก็คือสิขายคิดว่านะ หมื่นห้าหมื่นหกอยู่ในเกณฑ์นี้ถ้าไปเลยนี่ไปยาก เพราะว่า แม่มันจ่อยแม่มันเป็นงัวไทยนำ แม่มันจ่อยครับ แต่ลูกมันงามขนาดล่ะ มองออกมองออกอยู่ลูกนะ สีแดงตัวนี้อู้แดงตัวนี้ เอ้าเมืองเช้าเขาคือบ่เห็นตัวนี้วะ ผมย่างไปจั่งใดคือบ่เห็นสีแดงตัวนี้วะ ตัวนี้ขายไปแล้วพ่อ ของไผ ของไผเนี่ยของไผพ่อวะ ตัวนี้ ตัวนี้เจ้าของบ่อยู่ผมบ่ผมบ่ได้ถามแต่ว่างามอยู่ แดงอาจจะเป็นลูกพริกแดงวะทรงทรงหัวเป็นแนวนี้เป็นหัวจุกๆหัว นกกรงหัวจุกพริกแดงตัวนี้ครับผม ให้ให้บอกราคาก็ประมาณเพิ่นเพิ่นก็สิฮ้องอยู่ประมาณสองหมื่นขึ้นนี่ล่ะ แต่มันขายก็ประมาณหมื่นแปดพอเอาอยู่หมื่นแปดนี่พอเอาอยู่ ขายหมื่นแปดพอเอาอยู่ครับขายแม่นสองหมื่นขึ้นนี่ไปยากอยู่ ต่อลงมาเอา
พวกชั่วนี่
มันทำไปหอดทำมันแล้วเป็นเหลือเป็นทำ
กูไปขูด
เพื่อจะยกออกมามันมี กูดจากกูดบันน้องแก้วไม่ได้กูดค่ะดอดูพอก็ขอเบิดละบ่มี
รถเจียวรถรถเจียวเขาเจียวแล้วเขาไปเอากลางคืน
บ่มีหรอก
งัวผู้ใดเนี่ยว่ามาเต็มเลยวะ
จึงนำมันก็คุดที่มันบ่สวยเนาะ
แล้วขายหยังของเราเนี่ย
สองถุงน่ะถุงละหกสิบลดให้จ้า
อีหยังแท้เนี่ยยายนี่ขนม
อันนี้น้ำ
โอ้หลายอย่างเนาะบางขาลามก็มี
จ้า
คือยันเถียงกันเมื่อกี้ขายไปแล้วบ่งัว ขายไปแล้วบ่เมื่อกี้
ยังตัวหนึ่งนี่
เบิดละร้อยหนึง
มามาทายมาจะจะกลับแล้วมามานี่กันมา
เด้อ ว่าอะไรก่อน
อีหยังเคย ก้อย
ตัวนี้
ก้อยมาตัวนี้มา
เพิ่นแปดพันห้ามองขาย
สิบแปด
แปดพันห้า
เห็นว่าตัวนั้นที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าประมาณหมื่นหมื่นหลอดลงมาตัวแดงๆนั่นหมื่นหลอดลงมาได้ตัวนั้นแดงๆคู่กันเห็นว่านั่นตัวนี้หมื่นแปดพันห้ามันก็สูสีกันเห็นบ่มาเป็นหยังซื้อเลขคือบ่ถือวะ กระทอกสองหมื่นขายบ่ได้ตัวนั้นหูอยู่ ตัวนี้หมื่นแปดพันห้า
เออเป็นแปดพันห้า
เอา มันสาวเฒ่าเนาะสาวแก่เนาะ
บ่เออบ่ได้ดูตัวหนึ่งแล้ว
มีลูกตัวหนึ่งเด้อบ่
เออ ดูตัวหนึ่งแล้ว
เม็ดหาเม็ดสี่สิบไปปลาย
เม็ดสี่สิบ
สี่สิบไปปลายตัวนี้ โอ้ยหนาวเด้อบัดนี้เนาะอากาศหนาวเนาะจับคอมขึ้นเบิ่ง ปลดเสื้อเบิ่ง ครับหน้าเออ เขียว พี่ลูกตัวหนึ่ง
ผมสี่
แถวสี่ขามันดีเนาะขามันใหญ่ดีเนาะ อ่านในหลายแบบเนาะออกเนื้อกันเลยเนาะ หมื่นหมื่นแปดพันห้าเอามือมาใส่เนาะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสองแปดแปด
สามสองแปดแปด
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งเอา ทีมงาน
อันนี้คือมันม่านก็บ่จักเดี๋ยว
ใส่มาเบิ่งเครื่องก่อน
เบิ่งมึงเครื่องเครื่องดำ
มันมันมีมันมีจาคุ้มฝูงบ่
ฮะ
มันมีจาคุ้มฝูงบ่มีมันมีพอพันธุ์บ่
มี
จะไปซื้อมาในในในหยัง
ซื้อน้ำมันบ้านมันก็เขามีพอพันธุ์อยู่
ของพญาสมศักดิ์บ่
บ่
อืมเอา ประมาณนั้นล่ะพี่น้องจากไรโทรเอาโทรมาถามต่อเนาะหมื่นแปดพันห้าครับหมื่นแปดก็พอได้ขายอยู่มันใน ต่อลงมาต่อขึ้นต่อลงเอา นอนต้มขี้ต้มเต็มหลัง
เอ้ยก็ให้เท่าไหร่ตัวล่ะ
นี่ผู้ได้เงินได้เงินเลยบ่ขาดทุนเลยไปนี่
ขุดเพื่อจะได้
โอ้ยมีฮอดฮอดกระปูไปซื้อกระปูซอยเราหน่อยไปนะ
เบิดละจ้า
ปื้อหมดแล้วบ่
มีแต่พักให้ค่ะ
อ่ะ หมดแล้วพี่น้องครับขออนุญาต ขออนุญาตกราบลา พรุ่งนี้ก็เจอกันอยู่ตลาดพุ่นละไอ้เชียงวางงัวก็หลายๆทั่วพี่น้องงัวของพ่อตายก็เหลือเหลือหลายหลายคนอยู่มื้อนี้มีแต่ห้อยซื้อกันเองเด้พี่น้องในห้างเพิ่นว่ามันราคามัน มันงัวจอยเราบ่ซื้อแล้วก็จอยแล้วมันแพงแล้วว่าเราก็เราก็เลยบ่บ่ทันเอานะครับไปเจอกันอยู่ตลาดยโสธรมื้ออื่นครับตัวนี้หมื่นแปดพันห้าครับไปสวัสดีครับขอบคุณครับผม ผมจะลงให้หลายช่องทางนะพี่น้องครับผม